วันนี้เวลา9นาฬิกา7นาทีสมเด็จพระอรียวงศาคัตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกสเสด็จลงนับพระวิหารวัดราชบพิษสถิตมหาศีมารามเขตพระนครกรุงเทพมหานาครทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินาวราลงกรณสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่18แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทรงเป็นเจ้าอาวาสวัดราชบพิษสถิตมหาศีมารามยุคที่4เป็นพระราชาอุปัฏฐาจารย์ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเป็นสมเด็จพระอุปัชายะของสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบันซึ่งคณะสิทธิานุสิ์และผู้เคารพเลื่อมใสได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลถวายเป็นประจำทุกวันเสราร์สุดท้ายของเดือนนับแต่สิ้นพระชนเมื่อวันเสราร์ที่27สิงหาคม2531เป็นต้นมา สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ประสูติเมื่อวันที่2มีนาคม2440ทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่18แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ในปี2517สิ้นพระชนเมื่อวันที่27สิงหาคม2531สิริพระชันษา91ปีตลอดพระชนชีพได้ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อการพระพุทธศาสนาคณะสงฆ์และประเทศชาติเป็นอนเนกอน,นันต์ทรงพัฒนาระ ระบบการศึกษาชั้นสูงของคณะสงฆ์ไทยทรงพระปรีชาสามารถด้านการประพันธ์ร้อยแก้วร้อยกลองมีผลงานที่ทรงพระนิพนธ์มากมายหลายเรื่องอีกทั้งทรงสร้างและประธานพระอุปธรรมแก่วัดสำนักเรียนพระปริยติธรรมมหาวิทยาลัยโรงเรียนโรงพยาบาลและสถานศึกษาต่างๆจำนวนมาก